สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตง่ายๆ bypeemanee นะคะ และวันนี้เราก็จะมีเมนูง่ายๆทำง่ายๆอีกแล้วนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นแกงมะรุมใส่ปลานิลค่ะ เราก็ตำหอมแดงพริกแห้งนะคะ แล้วก็ตะไคร้ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ นำมาผัดให้หอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ ใส่มะขามเปียกนะคะ เพิ่มความเปรี้ยว มะขามเปียกนี้ก็จะเปรี้ยวอมหวานค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ตามด้วยมะรุมนะคะ คนพอมะรุมสุกนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ 5 นาทีเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป ปลานี้ใส่ลงไปแล้วเราไม่คนนะคะ รอให้ปลาสุก เราก็ใส่ใบแมงลักเพิ่มความหอมนะคะ คนนิดหน่อยค่ะ ปิดไฟ แล้วถ้าใครจะใส่ชูรสค่อยใส่นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชีวิตง่ายๆbypeemaneeด้วยนะคะ